ครับผมสวัสดียามเช้าครับ เช้านี้มายามมุ้งดักกุ้งดักปลาครับ นี่หมายเป็นน้ำหลากมาครับ จากห้วย ฝั่งนู้นจะเป็นห้วยครับ หลากมา ฝั่งนี้จะเป็นคลองน้ำไม่แรงครับ มันดันจากห้วยลงมาครับ น้ำแรงพอสมควรครับ พอดีพี่ที่รู้จักกันเขาสูบน้ำเข้านาครับ แล้วเขาได้ปลาตะเพียนปลาขาวตัวขนาดเกือบฝ่ามือนะครับ ไป 2-3 โล มีแต่ปลาไข่ทั้งนั้นเลยครับ เลยมาลองดูครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ปลาอะไรก็เอาครับช่วงนี้ เห็นปลามันขึ้นเยอะด้วยครับ มากับน้ำใหม่ครับ น้ำหลาก ดักไว้ทั้งหมด 5 หลังครับ ดักเป็นจุดๆไปครับ ตามลุ้นตามเชียร์ เอาใจช่วย ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับ ไปครับ หวังว่าจะหมาน หวังว่าจะหมาน ครับ จุดแรก ดักไว้ตรงนี้ครับ หมานไหมเนาะ ผมก็ไม่เคยดักสักทีครับ น้ำไหลเนี่ย น้ำมันเพิ่งมาครับ ปีนี้เพิ่งมา มาไวครับ เขาปล่อยน้ำมาด้วยครับ แล้วก็น้ำฝนมาหนุนนิดนึงครับ ปูมาแล้วหนึ่งครับ โอ้ ปูบานเลยครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับ แต่ปูบานนี่เหยื่อแตกแน่ครับ ขออภัยนะครับ นะครับ โอ้โห ปูสาม ปูสี่ ปูห้า ปูหก โอ้โห มีแต่ปู <laughs> ดงปูคักๆ เดี๋ยวขอไปขึ้นข้างบนครับ เดี๋ยว โอ้ จะลื่นตกห้วยครับ เดี๋ยวไม้ค้ำค่อยมาเก็บ โอ้ เจอหนามพุทราอีก โอ้ หนามนะ โอ้โห สุดติ่งครับ มีแต่ปู ปู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวครับ 12 ตัว โอ้โห ปลาหลดตัวสวย แจ่มเลยครับ นี่ปลาหลดไซส์นี้ที่ต้องการ อ๋อ ไซส์นี้สัก 10 ตัว ห้าหลังสัก 10 ตัวนี่ แดดเดียวครับ จิ้มแจ่วกินกับข้าวเหนียวสุดยอด กุ้งนิดหน่อยครับ โอ้ ผมเน้นปลาขาวเนี่ย ไม่ได้ปลาขาวแล้วครับ โอ้ ได้ลูกปลาขาวมาตัวเดียว <laughs> เหยื่อกระจุยกระจายแล้วครับ แต่แจ่มครับ โอ้โห ปูเยอะมากอะ ปูเป็น 10 เอาละครับ หลังแรกถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ หมานอยู่ ปูเยอะครับ หมาน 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 ไปครับ หลังต่อไป นู่นครับ หลังต่อไปอยู่ตรงประตูน้ำตรงนู้น ทางแยกมาอย่างนี้ครับ ข้างๆ แอบๆ ตรงมุมไว้ครับ น้ำไม่แรงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะพัดไปหรือยัง <laughs> ไม่ได้เอาหลักมาปักนะครับ มัดกับหญ้ากับอะไรไว้ข้างตลิ่งครับ ไปครับ ตามลุ้นตามเชียร์เอาใจช่วยไปด้วยกันครับ หลังแรกก็หมานซะแล้ว กุ้งเยอะนะครับ โอ้โห ปลาหลดตัวสวยมากครับเนี่ย ดุกดักดุกดัก นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ หลังที่สองอยู่ใกล้ๆกันครับ เป็นประตูน้ำทางแยกครับ นี่ครับ ดักไว้ตรงนี้ครับ มุมๆเนี่ย น้ำลึกนะครับเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยมันถล่มครับ คันปูนครับ หมายเสี่ยงมาก <laughs> ลองดูครับ ไม่รู้ยังอยู่ป่ะเนี่ยมัดหญ้าไว้ด้วยครับ หวังว่ายังอยู่ครับ หวังว่าจะมาน ดึงก่อนครับค่อยๆดึง หาหูก่อนอ๋อยังอยู่ครับ หูเจอหูแล้ว นี่แกะ ครับลุ้นด้วยกัน น้ำมันพัดด้วยครับ ไม่รู้จะหมานมานะ ยังเงียบอยู่ครับ ว้าตรงนี้ไม่ work ครับ ตรงนี้น้ำมันลึกด้วย เหยื่อไม่แตกเลยครับ อันนี้ได้อะไร ได้ปลาหมอมาตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับสงสัยต้องย้ายไปน้ำตื้นๆครับผมน้ำตื้นๆปูเข้าดีกับปลาหลดครับ สงสัยต้องย้ายสงสัยต้องย้าย เข้าไม่ดีครับ ตรงนี้มันสงสัยน้ำมันพัดไปพัดมาด้วยครับ แล้วมันเป็นหญ้าพองๆครับ วางไม่ถึงพื้น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว มาวางใหม่ครับ เดี๋ยวปลาหมอตัวเดียวครับวันนี้ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ อันนี้เลาะคลองไปหลังบ้านเลยครับ นู่นยาวไปเลยครับสามหลัง วางใกล้ๆบ้านครับพอดี กว่าจะทำพวกคัดไข่มดแดงอะไรเสร็จก็ ไข่มดส้มเสร็จก็เย็นครับ เลยมีเวลาแป๊บเดียวครับก่อนมืด มาดัก ไว้ห้าหลังครับ ไปครับ ครับมาดูหลังนี้ครับ หลังที่สาม นี่ครับ ดักตรงใต้ต้นข้างๆมายาลาบนะครับ เห็นปลามันขึ้นดีครับพอน้ำมันไหลเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ ปลาขึ้นดีไม่รู้ว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะครับ ขอให้มันหมานครับ ไปครับ มันก็ได้ลุ้นแล้วครับ ไม่อดแน่อยู่ที่ว่าได้มากได้น้อยครับ เอาหญ้ามัดไว้เฉยครับ แล้วก็พยายามกดขามันให้จุ่มๆดินนิดหน่อยครับ นะครับ มีอาการไหมโอ้โหเหยื่อยังอยู่ครบครับ ปูไม่เข้าแน่อย่างนี้ หมูปลาหมอใหญ่ตายไปตัวครับ ปลาหมอตัวเบลอเลยครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับนี้เดี๋ยวย้ายครับ ตรงไหนกินไม่ดีเราก็ย้ายครับ เดี๋ยวปลาหมอตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลากระดีตัวหนึ่ง นี่ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับ ปลาหมอตัวครับแล้วปลากระดีตัว โอ้นู่นปลาหมอนี่อีกตัวครับตัวน้อย ตายแล้วครับผมวางจมน้ำไว้ด้วย <laughs> ค้างคืนครับ เดี๋ยวไปเลือกออกครับ อะไรครับพอได้ลุ้นได้เสียวครับ ย้ายที่ครับ ครับมาถึงอีกจุดหนึ่งครับหลังนี้เป็นหลังที่สี่ครับเป็นคลองหลังบ้านครับ น้ำมันไหลมาครับนี่ดักไว้ข้างๆตลิ่งครับเอาไม้บักไว้ เขาปล่อยน้ำออกมาจากนาครับเขาทำนา ปลามันขึ้นบุ๊บบักบุ๊บบักเลยครับผมเลยดักไว้ตรงนี้มันน่าจะได้กินอาหารเดาเอาครับ เนี่ยครับปลามันขึ้นเต็มนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยขึ้นเต็มนะครับ กะว่ามันได้กินอาหารมันน่าจะเข้าครับลองดูครับ ลองไม่รู้ครับ ผมว่าจะหมานครับไปครับ ถ้าตรงไหนไม่หมานเราก็ย้ายหมายครับ สามหลังมานี่สองหลังมานี่ยังไม่หมานเท่าที่ควรครับมีหมานหลังแรกครับปูเข้าเยอะเยอะ10 กว่าตัวครับ มาดูหลังนี้กันครับ ไม่งั้นก็ต้องย้ายไปแหล่งที่มันเยอะๆครับ เหยื่อแตกไหมเหยื่อไม่แตกครับเหยื่อไม่แตกแสดงว่าปูไม่เข้า เงียบเลยครับโอ้มีลูกดักหน่อยนึงครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ยโอ้ปูเข้าหนึ่งตัวครับ ปูเข้าหนึ่งตัวแล้วก็อะไร โอ้ปลาหมอใหญ่ โอ้ปูเข้าหนึ่งตัวกับปลาหมอใหญ่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ครับโอ้ปลาหมอไซส์นี้ครับ ปิ้ง ตำพริกแดงครับ โอ้ไข่ด้วยครับ กุ้งนิดหน่อยครับปลากระดีหนึ่งตัวครับ แล้วก็ปูหนึ่งตัวครับ แต่ก็ไม่หมานเท่าที่ควรครับเดี๋ยวไปเส้นนู้นดีกว่าเส้นนู้นได้ ปูเยอะครับ นี่ครับ โอ้ปลาหมอตัวใหญ่เวอร์ครับ นี่ครับไข่ด้วยดูแล้วท้องบุนๆนะครับ หมานครับอย่างน้อยก็ถือว่าหมานครับเก็บเล็กผสมน้อยพอได้ประหยัดค่ากับข้าวครับ อย่างนี้สัก 4-5 ตัวนี่โห ปิ้งกินกับน้ำพริกนี่สุดยอดครับ เอาครับเดี๋ยวไปลองรู้หลังสุดท้ายกัน จะหมานไหม ไปครับ นี่ครับหมายสุดท้ายที่เคยมาวิทย์ปลาครับ <laughs> ว่าจะมาซ้ำไม่ทันแล้วครับน้ำมา นี่ครับปลาฝั่งนี้ขึ้นดีมากอะว่าจะอยาก ลองฝั่งนี้ครับแต่มันลงไม่ได้ครับมันสูงมากชันมากแล้วครับดินมันถล่มลงมาก็เลยตัดสินใจมาหย่อนไว้ใต้ต้นไม้ครับ มันน่าจะมีบ้างนะครับ ไม่รู้จะเข้าดีหรือเปล่านะครับโหแต่ปลาส่วนน้ำขึ้นมานะครับปลาตะพงปลาตะเพียนปลาขาวครับเยอะ ไปดูครับว่าจะโดนไม่โดนครับหลังสุดท้ายหมานไม่หมานครับตรงนี้ครับไปครับ อ้าวเงียบๆครับ อยู่ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ลอยไปกับน้ำนะครับ โอ้อยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวแกะหญ้าก่อนครับ ผูกกับหญ้าไว้เฉยครับ ไม้ขวางด้วยครับ เหยื่อไม่แตกครับแต่ไม่รู้หมานวะนะ ปูมาแล้วหนึ่ง ไม้ครับ เดี๋ยวแกะไม้ก่อน ไม้ขาดหมด ได้ปูตัวเดียวครับ แล้วก็ปลาหมอน้อย ปลาขยงนะ ปลาขยง2-3ตัวครับปลากระดีตายด้วย ไม่หมานเท่าที่ควรครับเดี๋ยวย้ายไปเส้นนู้นเลยครับงั้น เส้นนู้นได้ปูได้ปลาได้ลุ้นกว่าครับ ไปดูข้างบนครับเดี๋ยวไปดูผลรวมอีกทีไม่ได้เอากระแป้งมาครับเดี๋ยวไปเทให้ดูที่บ้านครับ นี่ครับผลงานเช้านี้ อันนี้สี่หลังครับในหม้อเนี่ยอันนี้นะครับทีเด็ดเลยหลังสุดท้าย อยากได้ปลาหลดมากเลยครับปลาหลดตัวสวยเดี๋ยวแกะให้ดูครับปูน่าจะ10 กว่าตัวหลังเดียวครับเดี๋ยวย้ายมา หม่องนี้ให้หมดเลยครับแถวๆเนี้ย ย้ายไปเส้นนี้หมดปลาหมอ อย่างเงี้ย3-4ตัวนี่พอตำน้ำพริกเลยครับเนี่ยอ้วนน่าจะไข่ด้วยครับ นี่ครับสี่หลังได้นิดนี่ครับหลังแรกมาดูกันครับ นี่ครับ มุ่นกระจุยกระจายตั้งแต่น้องซ่อมครับเหยื่อกระแตกครับ ดูครับ ดูปลาหลดครับ มาแล้วปูมาแล้ว ปลาหลด2ตัวครับดูตัวใหญ่อะ มุงก็ซ่อมแหลกหลานแล้ว <laughs> ปูเข้าเยอะส่วนใหญ่เหยื่อจะแตกครับใช้ต่อไม่ได้แล้วก็ มันมุ่นครับ มันหนีบอะ ครับตัวเล็กตัวน้อย เข้าหมดครับน่าจะ10 กว่าตัวครับหลังนี้
พ่อครับ
แล้วก็ลูกพ่อ ปูออกก่อนครับ ลูกชายมาดูครับ ตัวสวยๆครับปูก็ตัวสวยๆครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้เสร็จก่อนครับ นี่ครับผลงานหากับข้าวเช้านี้ครับ หมายน้ำหลากครับ นี่ครับปลาหมอตัวสวยๆเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ยปลาหมอได้มา2ตัวเองครับแล้วก็ปลาหลด นี่ครับปลาหลดตัวใหญ่สัก 4-5 ตัวนี้พอกินเลยครับเพราะว่า แดดเดียวครับสุดยอดต้มยำก็อร่อยครับ ครับปูได้เยอะมากครับ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กว่าตัวครับ พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับพอปูเข้าเยอะนี่ไม่เหลือครับเหยื่อแตก เย็บไม่ไหวแล้วครับนี่ <laughs> ขาดมุ่นมาครับมันหนีบอะ กลางคืนเราก็ไม่ได้ไปยามนะครับ ขาดแหลกลาแล้วครับเดี๋ยวให้แม่ปะครับไม่รู้จะปะไหวหรือเปล่า นะครับ หาอยู่หากินชีวิตบ้านนอกครับชีวิตธรรมดา หาง่ายกินง่ายครับ ลูกทุ่งเลยครับสไตล์ลูกทุ่งเลย เนี่ยไข่ด้วยครับเนี่ย ดูท่าทางน่าจะไข่ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ได้กับข้าวหลายเมนูอยู่ครับอันไหนที่ไม่พอแล้วก็ขังสะสมไว้ก่อนครับ อันไหนพอประกอบอาหารได้แล้วก็เอามาทำครับ หาอยู่หากินกับครอบครัวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจ ติดตามกันไปนานๆนะครับรับชมคลิปต่อๆไปด้วยครับ ฝากผลงานด้วยครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับได้กับข้าวหลายอย่างอยู่ครับผมครับ